เอามันดิเอามันดิเอ้ยอุ้ยแม่งเฮ้ยโอ้โหห้ามอุ้ยแม่งเก่งแม่งเลยสัตว์อุ้ยไม่ตายอุ้ยสัตว์โคเดกีแม่งดิอู้ทำลายทิ้งอ่ะเฮ้ยกูโดนไอ้สัตว์ เฮ้ย
ครับวันนี้เข้าสู่รายการครัวรัวคุรวยวันนี้เราจะมาทำอาหารของเกมเมอร์ที่เขาแดกกันนั่นก็คือมาม่า เราต้องล้างจานกันได้แบบแรกเพราะว่าไม่มีถ้วยจะแดกเลยตอนนี้ไม่มีหม้อ
กระทะต้มมาม่าเลยนะครับวันนี้
ใช่ เมื่อเช้าเลยทอดไข่แดกแม่ง
มาถึงจุดนี้ได้ยัง
โอ้ยจุดที่สบาย โอ้กระลำนี่กระลำไก่ อันนี้ไม่เอาดีกว่า หัวหอมใหญ่ นะอันหนึ่งแล้วก็ไข่ โอ้ยมาม่ารสนี้กูไม่ชอบ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ชอบเลย
กินเผ็ดมาแล้วนะโอ้เราแดกเป็นผงนี้จริงๆเหรอครับ
โอ้ยจริงๆเราแดกอยู่แล้วอร่อยปากนี่รสนี้อันนี้น้ำข้นนะอ้าวไอ้เหี้ยแตกเข้าไป
โอ้
จริงๆเขาต้องใส่เนื้อก่อนนะเรามาใส่อะไรตอนนี้ก่อนอ๋อรีบใส่ไปไหน ใส่เครื่องปรุงไปนะตาม step นะอันนี้ผมก็ไม่รู้กันแต่
ใส่ก่อนนะ
step กูอย่างนี้นะเราต้องมาหั่นรออีกนะหั่นหอมใหญ่รอ ใส่เยอะไหมนะเลือกเอาอันไหนครับอันไหนอันไหนอันไหน
เยอะครับ เอาซ้ายครับขวาร้ายซ้ายดีใช่ครับ
อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะอันนี้ไป เราทำตาม step เขานะคุณแม็ก
สเต็ปใครครับ
ไม่รู้ step ใครก็ไม่รู้อะไรก็หั่นเป็นแบบนี้นะเป็นอย่างนี้
ดีครับดี
ไม่ใช่หั่นเป็นอ้าวหั่นแล้วแต่มึงจะหั่นกูขี้เกียจบอกแล้ว สี่เหลี่ยมก็ได้แล้วแต่มึงหั่นอย่างนี้ก็ได้นี่อย่างนี้อย่างนี้ใส่ก็ได้นี่แล้วแต่มึงจะหั่นอย่างนี้ นะ อันนี้ตอนบางๆนะคุณแม็ก ใส่ไปโอ้ยทำไมมันใหญ่เงี้ยใส่แบ่งน้อยนะโอ้ยกูร้อนจังวะร้อน
กลิ่นหอมมากฮะ
ทีนี้เริ่มมาแล้วอย่าลืมไก่
ไก่มันสุกเร็วนะ
หนังไก่ออกเลยนะเราไม่ชอบหนังไก่นี่เราจะให้หมูกาไก่แดก
โอ้ยโยนไปไหนครับ โยนไปให้ไก่กินนะ
ข้าวของเนื้อไก่อกไก่ใช่ไหม
ซอยเลย
เขาเรียกว่าอกไก่นะผมนี้เพิ่งเคยแดกนะคุณแม็กพาแดกที่บ้านที่ผมไม่แดกนะคุณแม็ก
โอ้มันต้องเพิ่มโปรตีนนะ
โอ้โห
เราเป็นเกมเมอร์สุขภาพดีครับผม
ใช่โอ้โหไม่ใช่เกมเมอร์แบบขี้ยานะ
ไม่ฮะเกมเมอร์นี่เขาไม่ขี้ยานะครับเกมเมอร์ส่วนมากจะอ้วนท้วม
เอ้า โอ้โหแต่ส่วนมากผมเห็นเกมเมอร์หน้าเดียบเยอะ
สมบูรณ์ หน้าเดฟเยอะแปลว่าสูบม้า
โอ้ย
อดนอน
ตายหาแล้วกูอย่างนี้
ใช้เวลาทุกวินาทีมีค่าไม่อดหลับอดนอน
ใช้เวลา วินาทีนี้กูจะใช้คุ้มเลยจนกูตาย
อุ้ยอันนั้นมันไม่เข้าทางคือการอดนอนนี่มันเสียสุขภาพนะ
เอ้าเขาคุ้มเนอะ ไม่เขาคุ้มนะเขา
ทำให้ตัวเตี้ยด้วย
ใช้เวลาคุ้มนะแต่ละวันนี้เขานอน1วันเขาตื่นมา2วัน
อ๋อดีอะดี
แล้วก็ใส่ไปนี่เนี่ยแบบกองกันเหมือนขี้อย่างนี้นะแล้วก็โยนใส่ไปนี่อย่างนี้
ใส่เข้าไป โอ้
ง่ายๆแล้วก็แทงออกมานะแทงเอากระหล่ำออกมาเราจะแบ่งครึ่งนะเพราะเราประหยัดเพราะเราอยู่กันแบบประหยัดนะคุณเนี่ย
เป็นเรียกได้ว่าเนื้อ ใช่ครับ
เราไม่ใช่อยู่แบบคนรวยตรงนี้ไว้ เก็บไว้ผักนี้ไม่ล้างนะเราจะสับไปแล้วก็โยนใส่เลย ล้างทำไม
น้ำนี่มันร้อนอยู่แล้ว
มันเขาขาแบคทีเรียเลยแมงสาบต่อไปก็ไม่เป็นไรแดกเหมือนเดิม
ดีฮะดี
สับให้มันเป็นแบบละเอียดละเอียดนะแล้วแต่คนชอบนะครับผมชอบแบบนี้แหละเหมือนผักกินแบบ
ผมชอบแบบนี้แหละ
ตามร้านข้าวปุ้น
ร้านขนมจีนนะฮะ
นะครับ โอ้ข้าวปุ้นนะภาษาผมก็เรียกข้าวปุ้นนะมันเนี่ยขนมจีนนี่คือน่าจะเป็นคนกลางใช่ไหมคุณแม็กเรียก
ใช่ฮะ
แต่บ้านเราจะเรียกข้าวปุ้นนะเรียบร้อยแล้วนะมันแข็งจังเลยเอาออกมาทิ้งไป
เอาแต่ส่วนที่มันแดกง่ายๆ
เอาแต่ส่วนโอ้ยแข็งยิบหายเลยทิ้งไป นี่ก็แข็งไม่เอาแล้วทิ้งไป นี่ ผมว่าจะปรุงเสริมอยู่นะคุณแม็ก
ไม่ต้องปรุงฮะ
นี่ไม่ได้
เครื่องปรุงมันดีอยู่แล้ว
ไม่ได้เลยอย่าลืมตีไข่ลงไปเอา
เราแอนตี้เรื่องผงชูรสมาก30
เดี๋ยว
นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ไหนมันก่อนเปิดเลย นี่เป็นอย่างนี้เอง
นี่มืดเลยนะเนี่ย
ใส่ไปนี่กระเทียมไม่รู้จะใส่ทำไมเขาไม่ได้ใส่แต่เราอยากใส่
กระเทียมฮะ โอ้
เบียกแนว
แหวกแนว
นี่เสร็จแล้วก็อย่าลืมปอกไข่ใส่ลงไปด้วย
วิ ธี โอ้โห
สุดยอด
ยอดเลยครับ
สุดยอดนะนี่
เยี่ยมเลย
สุดยอดอย่าลืมปรุงแบบซอฟต์ๆเขาเรียก
ยอด ซอส
นี่ไงซอฟต์เห็นไหมแบบซอฟต์นี่หนึ่ง
อ๋อแบบซอสโอเค จิ้มไปที่ไข่ครับผม
นี่ เบาๆนะ
เรียบร้อย
มา อย่าลืมอันนี้เพิ่มความหวาน
ใส่
ไม่รู้จะเขาให้ผัดนะแต่เราอยากใส่ต้ม
ใส่ต้มอ๋อได้
เขาว่าให้เน้นหวานนะ
ไม่ใส่ต้มมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่ แต่มันหวานนะผมเคยแล้วหวานเราใส่ไปใส่ไปใส่ไปอย่าเบาๆนะ
โอเค น้ำมันใส่ไหมน้ำมัน
โอ้
โอ้
แล้วมันใส่ไปก็ท้ายเลยตอนนี้นี่
ชิบหายเลย
อะไรเนี่ยเราก็ใส่ไปซอสของไก่มันมีไก่อยู่ในนั้นไง
ซอ สทาคุมิ
มันมีไก่อยู่ในนั้น
ใส่เข้าไปซอสหมักไก่ของเรานี่
นี่
โอเค
นี่โอ้
โอ้
อะไร ใส่ทำไมไม่เข้าใจกูเลยอย่าลืมคนให้มันเข้านัวๆกันไหม
อะไร ทำไม อ๋อไข่ไม่สุกนะผมอะ
โอ้ยไม่เป็นไรใคร
ต้องเอาไปอยู่ข้างล่างนะ
ใช่มึงเราไปอยู่ล่างไปเนาะนี่กูถม
โอ้เอางี้
มึงเราไปอยู่ล่างไปเนาะ
เอาเส้นมา เอาเส้นมาถม
ใช่ง่ายๆสบายๆเอ้ยเราอย่าลืมคนพวกเครื่องปรุงให้เข้าด้วยนะครับเพราะนั้นไม่อร่อย
โอเคผมว่าไม่ได้กินทันทีเพราะอาหารเกมเมอร์นี่มันต้องรวดเร็ว
โอ้ย
อุ้ย
หาเจมเบอร์
อาหารเกมเมอร์มันต้องรวดเร็วทันใจนะคุณยุ
นี่ไงอ๋อนี่ก็เสร็จแล้วดิอันนี้อาหารเกมเมอร์แบบเทพ
เสร็จแล้ว แต่ชั่วโมงนะเราทำท่านผู้ชมไม่รู้หรอกเราก็ทำคลิปให้ไม่ถึง5
นี่โอ้เรา
นาทีดิ
ใช่นี่ไข่แตกช่างหัวแม่มันไม่สน
เราก็ ทำคลิปไม่ถึง 5 โอ้
ไอ้เหี้ยไข่แตก อาหารเกมเมอร์นี่คือว่าใส่ข้าวได้นะใส่ข้าวกินกับมาได้
ไม่ได้
คุณแม่ไม่เคย
ผมไม่เคยกินใส่ข้าว
ผมทุกคนน่าจะรู้แต่ถามเด็กน้อยนี่รู้หมดกูเคยกินแล้วใส่ข้าวแม่โคตรอร่อยเลยมันว่าอืดด้วยมันว่า
อะไรครับ ผม
อืดด้วยแล้วก็
ไม่ยอมกินแบบนั้นแน่นอน
กินแป๊บเดียวอ้วนมันว่า
โอ้ ครับ
นี่คืออาหารเละๆของเรานะของเกมเมอร์ผมว่าไปดีกว่านะมันน่าสุกแล้วนะ
โอ้ไข่ผมนี่หายไปไหนหมด
ไข่นี่อยู่ในอันนี้อยู่แล้วในเห็ด
เหลือแต่เศษวิญญาณไข่ออกมา
อร่อยแน่นอนเพราะว่ามันเห็นหน้าตาเละๆอย่างนี้ก็จะรู้เองว่า
มัน ไข่นี่ไปอยู่ในน้ำนะน้ำนี่จะเหนียวเป็นพิเศษ
ผมว่า ที่พอแล้วนะ
ไข่มันกลายเป็นซุกี้เลยผมว่า
จะเป็นกลายเป็นแบบว่าซุกี้เละๆสุกเลยแหละเพราะว่าพอเพียงเท่านี้ถึงเวลาแล้วเวลาที่เราจะแดกกันแล้วนะอันนี้ของคุณแม็กนะครับผมทำให้ก่อนนะโอ้โห
ไป
เหมือนอาหารหมาเลย อาหารเกมเมอร์เลยอาหารหมามาก่อน
กลายเป็นสุกี้ได้ไง
เป็นซุกี้ไปแล้วนะเพราะมันใส่อะไรเยอะเกินไปอันนี้ของคุณแม็กนะครับผมกินไม่เยอะนะเพราะว่าผมจะไปแดกเนื้อย่างกับพี่ผมกินแค่นี้ มาครับแค่นี้แหละมา
ไม่หมด
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่หมดก็เราก็แช่เย็นไว้อาหารเกมเมอร์แบบ soft
เนี่ยโอ้ โอ้ นี่แหละ เกมเมอร์ตัวจริงนะ โต๊ะคอมนี่ต้องกลายเป็นโต๊ะกับข้าวครับต้องกินข้าวหน้าคอมเขาเรียกว่าเกมเมอร์ตัวจริง